กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆคนรักพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆอ่าวันนี้มีพระเครื่องนะครับดีๆหลักๆมาแบ่งปันกันเลยพี่นะครับนะสายเหนือสายใต้ภาคกลางมีครบนะครับพี่นะภาคอีสานนะครับสนใจรายการใดติดต่อสอบถามได้ครับพี่เบอร์โทรไลน์ ไอ ดี ขึ้นทางด้านหน้าจอนะครับ ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด นะครับนะสนใจรายการไหนก็ติดต่อรับชมกันได้นะครับพี่นะสแกน คิว อาร์ Code ขอรูปภาพขอลิงก์ขอไลน์เพิ่มเติมได้นะครับ นี่ครับสามารถสแกนได้เลยครับพี่ อ่านะครับนะนี่ที่สังเกตนะครับเป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับพี่นะเป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศ นะครับ เลือกชมเลือกหากันดูนะครับพี่นะครับเผื่อมีถูกใจรายการไหนเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับพี่รายการที่หนึ่งนะครับรายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญอาร์มพระพุทธรูปวัดชัยโย นะครับด้านล่างเขียนว่า นทจกนะครับนี่ เป็นเนื้อทองแดงกะไหลนะครับนะซึ่งเป็นเหรียญที่นะครับค่อนข้างพบเจอได้น้อยนะครับพี่นะค่อนข้างพบเจอได้น้อยนะครับนี่ สองสี่หกหนึ่งนะครับนะสองสี่หกหนึ่งก็จะเป็นอ่ารุ่นเดียวกับ หลวงพ่อโสธรนะครับนะหลวงพ่อโสธรนะครับเหรียญโล่เหรียญ อาร์มมันนะพี่นะเนี่ยเนี่ยทรงก็คล้ายๆกันเลยนะครับพี่เนี่ย นะครับหมายเลขหนึ่งครับ ต่อไปครับหมายเลขสอง หมายเลขสองเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือ นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำก็ถือว่าเป็นเกจิ อ่าที่มีชื่อเสียงนะครับนะเกจิที่มีชื่อเสียงทางภาคอีสานนะครับนี่ศรีสะเกษนะครับ วัดปราสาทเยอเหนืออายุแปดสิบเก้าปีเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะครับนะจะสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนี่ครับ จานอักขระเหรียญเต็มหลังเลยนะพี่นะนี่จานอักขระเต็มหลังเหรียญเลยนะครับ วัดปราสาทเยอเหนือเหรียญหนาๆแบบนี้ครับพี่นี่ไม่มีบวมไม่มีเบอร์นะครับนะมีโค้ดนะ นี่ครับมีโค้ดนะครับนะสวยๆเด้งๆเลยพี่ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือสุดยอดเกจิอีกหนึ่งรูปนะครับนะ นี่ครับหมายเลขสอง ต่อไปครับหมายเลขสาม หมายเลขสามเป็นเหรียญอ่าพระครูทองสุขอินทโชโตนะครับนะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุของค์นี้เหรียญนี้ไม่มีอ่าไม่มีพอกข้างไม่มีพอก เนี่ยนะครับนะองค์นี้นะครับนะเหรียญนี้ไม่มีพอกข้างนะครับนะถือว่าเป็นเหรียญอ่าเดิมสุดๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับนะผิวเหรียญตึงๆมีคราบอ่าขี้ไคล นะครับนะขี้ไคลคราบเขียวๆนะครับนะ นี่นะครับผม ถือว่าเส้นสายคมสวยเดิมนะครับแบบนี้นะครับ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง สองสี่เก้าแปด หมายเลขสามนะครับ <coughs> ต่อไปครับพี่หมายเลขสี่ อ่าหมายเลขสี่นี่เป็นเหรียญกลมนะครับนะเหรียญกลมเต็มองค์นะครับนี่หลวงพ่อแดงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอ นี่นะครับนะหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอ น่าจะเป็นทางภาคใต้นะพี่นะน่าจะเป็นทางภาคใต้นะครับนะเกจิทางภาคใต้นะครับ หลวงพ่อแดงวัดแหลมสอเหรียญสวยมากนะครับพี่เหรียญกลม นี่ เหรียญสวยเลยนะครับวัดแหลมสอ หลวงพ่อแดง หลังยันสี่นะครับนี่ประมาณนี้ครับ อ่ะนะครับหมายเลขสี่นะครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขห้า อ่าหมายเลขห้าเป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตานะหลวงพ่อแก้วนะครับนะ นี่เจ้าของก็บอกเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ ก็สุดยอดเกจิ อ่า พระปิดตาเลยนะครับพี่นะถือว่าเป็นเบญจภาคีพระปิดตานะครับและองค์ดีดูเนื้อฉ่ำเลยพี่นะครับนะมีลงรักลงทองอะพี่ นะครับมีลงรักลงทองและเนื้อฉ่ำสวยมากนะครับ นี่ครับพี่เนื้อออกโซนกะลาเลยนะพี่นะแล้วดูตลับสวยมากนะพี่ หมายเลขห้านะครับหมายเลขห้า ต่อไปครับต่อไปหมายเลขหก อ่าหมายเลขหกเป็นเหรียญน้ำเต้าเล็กนะครับนะเหรียญน้ำเต้าเล็กที่ระลึกนะครับนี่หลวงพ่อทิมนะครับนะหลวงพ่อทิมมิสริโกนะครับนะ จังหวัดระยองวัดละหารไร่นะครับอันนี้ก็ราวๆปีหนึ่งแปดนะครับพี่ ราวๆปีหนึ่งแปดเป็นเหรียญอ่า ท่านผู้หญิงลูกหลานคล้องได้นะครับเป็นเหรียญสวยเดิมผิวสวยผิวเดิมนะครับ ผิวไฟผิวเดิมนะครับ นี่นะครับนะผิวสวยผิวเดิมๆนะครับ หมายเลขหก ต่อไปครับพี่หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดอันนี้ได้มาเป็นเหรียญกลมนะไม่ค่อยได้เจอนะครับพี่เหรียญกลมปีหนึ่งห้า นะครับหลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามนะนี่บ้านแค นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับนะมีเหรียญมีจานนะครับ เป็นเหรียญปีหนึ่งห้า นะครับผมเป็นเหรียญมีจานเนื้อ ทองแดงรมดำไม่ค่อยได้เจอนะครับพี่นะไม่ค่อยได้เจอสร้างน้อยนะ เห็นเขาว่านี่ประหลอดลุงเลยนะพี่นะประหลอดลุงเลย ปีหนึ่งห้าเนื้อทองแดงรมดำนะครับ จานอักขระสักประมาณห้าตัวหกตัวนะพี่นะเนี่ยห้าตัวหกตัว นะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับพี่หมายเลขเจ็ด ต่อไปครับหมายเลขแปด หมายเลขแปดเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะครับนี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองแต่งแขนนะครับนี่ นะครับเอาใช้ตะไบ ขัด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 แต่งริ้วจีวรเนาะ นี่ครับ สวยเดิมนะครับมีเม็ดเดือดตามซอกนะครับนะตามซอกก็มีดำๆนะครับ นี่ครับเนี่ยจานนะครับนะเขียนจานเนี่ย เต็มฐานนะครับพี่นะเต็มฐานนะครับ พ่อเดิมวัดหนองโพ หมายเลขแปดครับหมายเลขแปด ไปหมายเลขเก้าหมายเลขเก้านี่มี แซมมาหนึ่งองค์แล้วพี่นะได้แซมมาหนึ่งองค์เป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่เป็นพิมพ์เล็กนะซุ้มกอพิมพ์เล็ก เอ้ยเป็นผงสุพรรณนะพี่นะผงสุพรรณพูดผิดเนี่ย ผงสุพรรณพิมพ์เล็ก นี่ เนื้อออกเทาๆนะครับนี่ครับ สีทูโทนนะพี่นะเนี่ยดูมือเนี่ยพี่นะครับแล้วออกสีเทาๆนะครับเนี่ย อ่านะครับนะวันนี้มีหลงมาหนึ่งรายการนะพี่นะมีหลงมาหนึ่งรายการนะครับนี่อ่ะซุ้มกอ นะครับหมายเลขเก้านะครับพี่หมายเลขเก้า ต่อไปหมายเลขสิบ หมายเลขสิบนี่เป็นจันลอยนะครับนะเป็นจันลอยนะ องค์นี้สวยน่ารักดีนะครับนะผิวพรรณเนื้อหานี่เนื้อ น่ารักดีนะครับ อ่านะครับหมายเลขสิบนะครับหมายเลขสิบ ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดเป็นรูปหล่อนะครับนะรูปหล่อโบราณนะครับนะหลวงพ่อพระพุทธชินราช นะครับพระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลกนะครับนะเป็น รูปหล่อพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับนี่ โค้ดนะครับพี่นะโค้ดนี่ครับมีโค้ดสองตัวนะครับนะเป็นยันอกเหล่ากับ ธรรมจักรนะพี่นะโค้ดสองตัวนะครับตกแต่งตะไบ สวยนะครับนะคราบขี้บงขี้เบ้านะครับนี่ก็มีคราบดำๆติดเนี่ยครับ อ่า สวยๆนะครับพี่หมายเลขสิบเอ็ดนะครับนะหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปหมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อกลักนะครับนี่เหรียญอ่าห่วงเชื่อมนะครับนะเป็นข้างเลื่อยห่วงเชื่อมนะครับ ข้างเลื่อยห่วงเชื่อม พระครูกลัก เหรียญเก่าโบราณเลยนะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับพระอุปชากลัก นี่ครับ เหรียญเก่าโบราณเลยนะพี่นะรายการที่สิบสองนะครับรายการที่สิบสองเป็นห่วง อ่าห่วงหูเชื่อมนะข้างเลื่อยนะครับ หมายเลขสิบสอง ต่อไปหมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบสามนี่เขาเรียกเหรียญปวเรศนะครับนะเป็นเหรียญปวเรศเหรียญบาทน้ำมนต์ นะครับเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์ นี่ วัดบวรนะครับนี่วัดบวร เหรียญบาทน้ำมนต์ปวเรศ วัดบวรกทมนะครับ พระสังฆราชชื่นนะครับนี่ สวยมากนะครับพี่เหรียญสวยเดิมเลยไม่เคยไม่เคยเจอนะเหรียญแรกนะครับนี่ เหรียญแรกนะครับนะเป็นบาทน้ำมนต์แล้วก็มีพัดยศไฟนะครับนี่ สวยนะครับเป็นเนื้อทองแดงกะไหล่นะครับนะกะไหล่ทอง และคือสภาพเหรียญแทบอ่าไม่ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับพี่นะสภาพนี้ เหมือนเป็นผิวสัมผัสเฉยๆนะครับ <coughs> หมายเลขสิบสามครับพี่หมายเลขสิบสาม อ่ะ ไปกันต่อนะครับพี่หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบสี่เป็นเหรียญหยดน้ำพระครูลุ่งนะครับนี่เหรียญหยดน้ำพระครูลุ่ง วัดท่ากระบือ ได้มาอ่าหลังเดียวกันเลยนะพี่นะได้มาหลังเดียวกันเนี่ยดูสังเกตดูว่าพื้นผิวเนี่ยจะมีแบบเหมือนเป็นฝุ่นนะพี่นะ เป็นฝุ่นมีคราบฝุ่นนะครับ เหรียญหยดน้ำรุ่นแรก พระครูลุ่งวัดท่ากระบือ เหรียญสวยนะครับหมายเลขสิบสี่ ต่อไปครับหมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบห้าเป็นรูปหล่อโบราณนะครับนะหลวงพ่อเงินนะครับนี่วัดบางคลานตรงนี้เนื้อเขียวอมเหลืองเก่ามากนะครับนี่ มีแต่งนะพี่นะมีแต่งริ้วจีวรนะครับนี่มีซอกคอซอกหู นี่ซอกแขนนะครับนี่ยาขัดแดงๆแป๊ดๆเลยพี่ อ่านะครับนะยาขัดแดงๆนี่องค์นี้มีแต่งแขนนะครับนะมีแต่งแขนแต่งแล้วจีวรนะครับ เนื้อสวยนะครับนี่ หมายเลขสิบห้านะครับยาขัดเดิมๆนะพี่นะยาขัดเดิมๆเก่ามากนะครับนี่ หมายเลขสิบห้านะครับ ต่อไปครับหมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหกเป็นเหรียญพระครูเลื่อนนะครับนะเหรียญอาจารย์เลื่อนนะครับนะพระนิกาครู นะครับนะนี่พระนิกรนะครับนะ คุณนามุนีนะครับนี่ พระอาจารย์เลื่อนวัดสามแก้วนะครับจังหวัดชุมพร เป็นเหรียญเกจิเมืองใต้นะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่นะ เกจิทางภาคใต้นะครับนะเกจิทางภาคใต้เนี่ยนะครับนะคนใน ที่เก็บที่แบบว่านักสะสมนะเขาบอกว่า นะครับพระเกจิทางใต้เนี่ยนะครับนะจะขึ้นชื่อได้ว่ามีเหรียญนะครับนะออกมานะครับถือว่าเป็นพระที่นะครับนะโด่งดังและมี วิชา อาคมนะครับนะเล่นเกือบทุกรุ่นนะครับ ถ้าเป็นพระทางอ่าภาคใต้เนาะ องค์นี้เหมือนเขาจะใส่กรอบตลับพระสมเด็จนะพี่นะเนี่ยใส่ไว้นะครับ ใส่ห้อยไว้นะพี่นะแบบนี้ก็ดีนะครับเนี่ย คือว่าเก็บสภาพผิวไปด้วยนะครับพี่ พระอาจารย์เลื่อนวัดสามแก้วชุมพรครับสวยๆเลยพี่หมายเลขสิบหก ต่อไปหมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบเจ็ดนี่นานๆนะครับจะเจอสักองค์นะครับพี่นะ นานๆจะเจอสักองค์และสวยๆนะครับ เหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับนะวัดสวนขัน หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะครับองค์นี้ก็มีผิวสภาพใช้หน่อยนะครับ กระไหลก็ยังพอมีให้เห็นสวยๆนะครับ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน อ่าสวยเดิมนะครับ นานๆเจอนะพี่นะนานๆเจอก็มาแบ่งปันกันครับพี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ด อ่ะ นะครับไปกันต่อต่อไปรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนะครับนะเป็นเหรียญปั๊มนะครับนะเหรียญปั๊มหลังเป็นในลักษณะนี้นะพี่นะแต่มีตัวจานนะครับ ดูพี่นะครับนี่เห็นไหม นะครับนะมีรอยจานนะพี่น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 ะครับแล้วมีรอยจานเก่ามากนะพี่ เหรียญนี้ค่อนข้างบางเป็นเหรียญปั๊มนะครับนะเหรียญทำที่ระลึกในการ ทำบุญอายุครบ เจ็ดสิบปีนะครับมีใครทราบไหมพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรอ่านะครับนะมีใครทราบไหม นะครับถ้าน้องไม่บอกนะครับเหรียญนี้เหรียญเสมานะครับนะเป็นเหรียญปั๊มบาง นะครับหลวงปู่ชูวัดนาคปก นี่นะครับนะเหรียญหลวงปู่ชูวัดนาคปกเนื้อทองแดงนะครับ อ่าเป็นเหรียญปั๊มบาง ที่ระลึกทำบุญครบเจ็ดสิบปีนะครับ จานคมๆทุกตัวเลยนะพี่นะนี่สวยเดิมเลยนะครับนะ สวยเดิมๆหน้านี่คือไม่ได้ใช้เลยนะพี่นะคือไม่ได้ใช้เลยห่วงยังกลมมาพี่ดูดิ เนี่ย นะครับ สวยมากพี่โอ้โห พวกที่แบบขึ้นเป็นจุดเป็นจ้ำนี่ก็อาจจะแบบขึ้นแบบธรรมชาตินะพี่นะขึ้นแบบธรรมชาติ หลวงปู่ชูวัดนาคปก อ่ะหมายเลขสิบแปดนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้านี่เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับนะเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับนี่ หลวงพ่อเงินนะครับนะฐานเตี้ย ล่ำบึกเลยพี่องค์นี้ นะครับเป็นพิมพ์อ่าชาวบ้านฐานเตี้ยนะครับนี่ดูเม็ดแร่นะพี่นะเม็ดแร่นี่ โอ้โหนะครับนี่ เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับนะสวยนี่อ่าล่ำๆเลยพี่ หมายเลขสิบเก้านะครับหมายเลขสิบเก้า ต่อไปครับพี่ต่อไปหมายเลขยี่สิบ นะครับหมายเลขยี่สิบนี่จะเป็นอ่าเหรียญ อะไรนะที่ระลึกในการทำบุญอายุครบ อะไรนะ ครบปีนะครับนะพระวิสุทธิรังสี นะครับนี่วัดชัย ชุมพร การบุรีนะครับอ่านี่ เป็นเหรียญนะครับนะเป็นเหรียญหลวงพ่อ เดี๋ยวเหรียญหลวงพ่ออะไรนั่นเดี๋ยวน้องลืมแล้วนะครับนี่เหรียญหลวงปู่เปลี่ยนนะครับหลวงปู่เปลี่ยน วัดชัยชุมพรนะครับหรือวัดใต้นะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นเหรียญโล่เหรียญอาร์ม หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้หรือวัดชัย ชุมพร นะครับเกจิเมืองกาญจนบุรีนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะ ทำบุญครบปีนะครับ สวยนะครับนี่สวยมากนะ อ่ะนะครับหมายเลขยี่สิบนะครับนะอ่ะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่ อ่ะวันนี้ก็มียี่สิบรายการนะครับนะพระเครื่องสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับนะขอลาไปก่อนนะครับนะวันนี้ก็ เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับผิดพลาดประการใดกราบขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับนะวันนี้ก็ขอลาไปก่อน นะครับเดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางครับสวัสดีครับโชคดีมีชัยนะครับ